ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เบนซ์ห้าร้อยตัวเก่า เอส ซี แอล ก็ทำสามวันแล้ว มา ลูกค้าเก่า นี่น่าจะคันที่เจ็ดที่แปดแล้วล่ะ ทั้ง บี เอ็ม ทั้งเบนซ์ทำเก็บเจ้านี้ทำเก็บรถหลายคัน รถสวยๆกันเลย รถหรูเก่าๆ สองประตูบ้าง สี่ประตูบ้าง ก็เขาทำเก็บขึ้นเป็นโชว์รูมที่บ้านเขา วันนี้ก็เอามาทำ มาสามรอบแล้วกว่าจะได้ทำ คันนี้ทำทั้งเส้นเลย สแตนเลส ก็มาดูงานกันของเดิมมาก็ท่อหมดสภาพแล้ว ก็ใส่เป็นท่อแต่งไปเลย คันนี้ก็เงียบ ใกล้เคียงกับของเดิมสแตนเลสทั้งเส้น ใช้แคทเดิม ชุดนี้ก็อยู่ที่สองหมื่นหกพัน เดี๋ยวมาเร่งฟังเสียงกัน อันนี้น่าจะ ยางตีนวาล์วรั่วควันขาวออก ติดเครื่องตอนเช้าเครื่องเย็นควันขาวออกเนี่ยยางตีนวาล์ว รถเก่าๆลูกค้าท่านใดที่ เวลาเครื่องเย็นตอนเช้าติดเครื่องควันออกอย่างเงี้ยก็คือยางตีนวาล์วรั่วส่วนใหญ่แล้วอ่ะเป็นทุกคันรถเก่าๆพอร้อนแล้วหาย พอเย็นแล้วเป็นอาการอย่างนี้ อันนี้น้ำออกท่อเยอะมากเลย ถ้าลองนี่เป็นแก้วแน่เลย ก็เรียบร้อยแล้วครับผม